รู้จักคำว่าตุ้นปะ ตุ้นคืออะไร ที่ชอบเล่นกับเพื่อน คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาตุ้นตุ้นเออ
สั้น กึดกึดอะไรเงี้ยใช่ไหม
เออตุ้นตุ้น
อะไร
ฮะงงอุ้ยกินข้าวนิดนึงก็ได้กินกับหมูทอดกระเทียม ที่มันเป็นแกงจืดเต้าหู้
เขากินด้วยดิ
ได้ได้ได้ก็กินชามเดียวกันเขาตักไป
เขากินผักด้วย
ต้นหอมเหรอ
เออ
เยอะใช่ไหม
แต่เจ๊ไม่กินใช่ไหมแต่เขากินเรียบเลย
เออ
เอานี้ด้วยนะถ้วยหนึ่ง
พี่แม็กกับพี่ทีอะค่ะเจ๊
ไม่มีไม่มีถ้วยหรอ
จะเอาเปล่า
เขาไม่ก็มันไม่มีถ้วย
แม้เราเบิ่ง หรือฟ้าบันดาลให้บอกเธอ เราโชคดีที่เราต่างคนค้นเจอ
เจ๊หนูเพิ่งรู้ว่าลายประสานมันยากมากเลยอะ
ได้ยายังถูก กินยัง
ถ้าไม่มีสมาธิจริงๆทำไม่ได้
กินยัง
เมื่อกี้ที่ไปร้องกับแม็กยังเขวเลย
แต่เพลงพิธียากมากอะ
จะเอาซ่อมมากินเยอะ ค่ะ พี่ตอนนี้หนูชิมหมูชิ้นหนึ่งนะ ได้ลูกเอา
เจ๊หนูกินยาแก้แพ้แล้วนะ
เอาเหรอบอกก่อนเลยกลัวโดนว่า
กูโดนด่า
กลัวโดนว่า บอกก่อนเลย
อืมจิ้มเลยแล้วกัน
แล้วหนูชอบกินน้ำพริก
เขาว่าพี่ทีต้องหยิบหูฟังเขาไป เชื่อเขาปะ
ข่าวพี่ของพี่ทีก็หายนี่
ไม่ตอนแรกของพี่ทีไม่หายพี่ทีมาหยิบของพี่แม็ก พี่แม็กทีมงาน ไปเขาก็เลยบอกพี่ทีนี่ของเขาเขาบอกเอาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็หายเหมือนกันไอ้ก็หาย ไอ้ก็บอกเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเขาเจอของเขาแล้วค่อยเอาอันนี้มาให้เขาแล้วกันนะ
อืมตอนนี้ก็ไม่กินข้าวเหมือนกันเนาะ เจ็บน้ำหนักก่อนเจ็บขาไม่ปวดไม่ไหว อืม
รสค่ะ
โชว์แผงอก แกงจืดอร่อยมากเลย สุดยอด จานเล็กๆเลย แอนหยิบทิชชู่ให้แน่
กินข้าว แม่กระเตียกินข้าวด้วยนะ
อืมคุณนายอุ้มมันกวางไว้นะ
คุณเยอะกับคุณรักด้วยนะ
ตอนนี้อิ่มแล้วมั้ง
แม่พ่อหนูรู้เออนั่นกันไม่ได้รู้แหละว่าแอบดูอยู่ <laughs> รู้แหละว่าแอบดูอยู่กินข้าวกันนะคะ
ต้องแอบดูด้วยเหรอลูก ลาตุ้นตุ้น
เผ็ดอ่ะ
อืมแต่อร่อยนะ ถ้าเผ็ดหนูต้องเคี้ยวแตงกวาจะไม่เผ็ดจริงกินปะ เชื่อปะ
ว่า
เออจริงมาก ปาร์ตี้ข้างนอก เจ๊ร้องเพลงไงอยากรู้แต่ไม่อยากถามแล้วร้องไห้ว่ะ
เหรอ
เออดนตรีแบบโอ้โห
เอาเลย
ไอ้ backing track ที่เขาทำมา
ขอฟังหน่อย
มันแบบซาวมันแบบ
อุ้ยโทษค่ะเจ๊เนี่ยค่ะ เจ๊เปิดโอ่งเลย
อ้าวเฮ้ย
อืม
น้ำอีกโอ้
พี่ตอนนี้ร้องแล้วต้องรีบหยุดนะพี่ตอนนี้ เดี๋ยวตาบวม
เห็นตาพี่แดงไหม
ตาแดงแดง
มันแบบมึงบอกปะ
บิวไปไหน
อืม
มันบิวอะ แต่แต่แบบแต่แบบนั่งฟังเฉยๆแล้วแล้วร้องนะแต่ไม่ได้หมายถึงว่าเราเราร้องเพลงแล้วจะร้องร้องไห้ออกมานะหมายถึงแค่นั่งนั่งฟังอย่างเดียวอะ
อืม
โดยที่ไม่ได้คิดอะไรเลยอะมันต้องแบบ
เออใช่ใช่ รู้สึกเหมือนกัน เริ่มแล้วนะ
มันเหมือนแบบเพลงมันเหงาๆอะเออเพลงมันเหงาๆอะไรเงี้ย
ภาพมันเข้ามา
อะไรนะ
เฮ้ยบิวปะ พี่นั่งอยู่เฮ้ยร้องทำน้ำตาอะไรวะ
บ้านหนูน
นี่เดี๋ยวเราซ้อมเพลงตีกันไหมคะ
ร้องเหมือนเดิม
หนูยอมค่ะจบวีคแรก
เอาเหรอคุณครูบอกเหรอ
ร้องทุกคนเลย
ก็ลองทุกคนนี้
อ่า
หนูมันทำความสะอาดห้องครูใหญ่ได้ มันกลายเป็นห้องทำงานหนูไปแล้วเละไปหมดเลย
น้องมีพูดทำงาน พูดกันสูเลย
โอ้ยห้องไม่ออก
เจ้ยเจ้ยมาทำตามหลืบ ไม่หลืบ
หนูก็มีมุมส่วนตัว
หนูชอบอยู่ห้องผู้ใหญ่เงียบเลย
เป็นขายต้องหนีเป็นขายแขวนแขวนเก้าอี้
แล้วมันมีมันมีให้กดเล่นตามคิวนักหนู
เนี่ยเดี๋ยวตรงนี้บิวบิวมันจะแบบ นะ
โอ้ยขอผัก
ของครูปะ
ป้ายซีพีใหญ่ไปนะ เก่งมาก
ก็ หัวฝักยาวอีกอัน
Thank you
กินถั่วพูอ่ะ
เหมือนเพลงโบเลย
อืมอืม
นะ จำเพลงโบได้ป่ะ feel ประมาณเนี้ย
อ๋อใช่ใช่
อารมณ์โซ
ฟังแล้วแบบสะท้านทรวงจริง
เดินทูยูจะทำเจ็บคอตาย เมื่อหาโซจัง ตายไงอ่ะ
กินกุ้งก็ได้นะ นี่ไล่ไล่หมดเฟรดเลยนะ
อืม
กีตาร์สุด
คุณชอบเสียงเนี่ย
อืมลาเบล
อืม
เจ๊ฟังอยู่ว่ายังกระลุนมาจากมิวสิกอ่ะ
เปิดเด็ก น้องแอนไม่กินแกงเผ็ดเป็ดย่างเหรอลูก
เจ๊อะ
ก็กินแต่มันไม่มีชามไงชามมันไปไหนหมดวะ
ทำไง
เขาออกไปข้างนอกใช่ไหม
อันนี้ของหนู
ไหน
ยังกระหลุดออกมา
อ๋อ
เหมือนเลยฮะ
เหมือนเลย
เขาก็เหมือนนี่ไงเหมือนเปิดนึกออกมาลูก
โบชมพูก็เหมือน
แล้วก็เล่นทับ ใส่ใส่จานได้ป่ะน้องแอน
ได้ค่ะ โรแมนติกเก่ง
เก่งมาก เหมือนมาก
อันนี้ก็น่ารัก
พี่ออฟร้องถึงโอ้ยดีใจ อยากทำให้เติมข้าวอีก
แกงจืดกินกับข้าวนี่สุดยอดเลย
กินดิเดี๋ยวตักหมูแป๊บนึงไม่อยากกินหมู
เขาไม่เอาอ่ะ
หรอเขาอยากเติมทั้งสองอย่างเลยอ่ะเพราะมันมีน้ำพริกอ่ะ
ต้องให้เราหมูอีกไหมลูก
เอาค่ะ
เดี๋ยวตักไปเผื่อ
ขอบคุณค่ะเจ๊
นี่วันนี้คุณครูใหญ่เข้า เหมือนมาพักผ่อนจริงนะ
กินเยอะไปป่ะ ยังจืดอร่อย พี่แม่วิธีกินข้าวค่ะ
เราเลยมาแต่ไกลเลย